วงตาที่หลวงตาว่าอยากได้เป็นตึกสงฆ์ตัวนี้มันจะเป็น 24 ห้องเป็นห้องพิเศษทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 24 เตียงนะครับ 1 หลัง งบประมาณที่กองแบบแผนเขาตั้งไว้ก็จะอยู่ประมาณ 47 ล้านนะครับ อันแรกนะครับ ส่วน อันที่2ที่อยากได้ก็คือเป็น อาคารศูนย์สุขภาพองค์รวมก็คือจะเป็น ตึก PCU ที่ให้บริการเหมือนคล้ายๆอนามัยอะครับอาจารย์หลวงตา แต่ว่ามันจะประกอบด้วยในตึกนั้นมันก็จะประกอบด้วย งานจิตเวช งาน PCU ก็คืองานอนามัยอะครับ แล้วก็งานกายภาพบำบัด ที่ใช้บำบัดร่างกายผู้ป่วยนะครับ ก็จะประกอบอยู่ด้วย3ส่วน เป็นตึก2ชั้น 51 ล้านนะครับ อันที่3ก็จะเป็นอาคารเรื่องของโรงพยาบาลที่อยากได้ก็คือเรื่องของอาคารพัก ที่พักอาศัยของแพทย์นะครับ แล้วก็อันที่4ก็จะเป็น อาคารโรงครัวนะครับ และก็อาคารซักฟอกจัดการที่จะต้องสนับสนุนในเรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้ให้กับการให้บริการนะครับ และก็ตึกจ่ายกลางลำดับสุดท้ายลำดับที่6ครับหลวงตา ที่ขอไว้ก็รวมๆแล้วก็ ที่เล่มที่เคยนำเสนอหลวงตาไปครั้งที่หลวงตาไปจาริกธุดงค์นะครับตั้งแต่นู้นก็ประมาณ130 ล้านนะครับ แต่ผมก็จะแบ่งไว้ว่า รายการแต่ละรายการเนี่ย ถ้าหลวงตาอยากสร้างตัวไหนก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะให้เลือกได้ แต่ว่าความจำเป็นอ่ะต้องอยากก็คือความจำเป็นอ่ะอยากได้อาคารสนับสนุนก่อน นะครับหลวงตา ก็คือตอนนี้ตึกของเรานะครับ ข้างบน30 ข้างล่างอีก 15 มันก็จะเป็น 45 เตียง ซึ่งคนไข้ก็จะอยู่ราวๆต่อวัน หรือตอนนี้ก็ยอดสูงสุดก็อยู่ประมาณ 40 ครับ แต่ว่าถ้าหลวงตาอยากได้เป็นอาคารตึกสงฆ์ ก็จะเสนอเป็น คนไข้ห้องพิเศษนะครับ เป็นตึกสงฆ์เลย เป็นห้องพิเศษสำหรับ ของตึกสงฆ์นะครับหลวงตา มันจะเป็น2ชั้นนะครับ แบบจะเป็น2ชั้น ชั้นข้างบนถ้าสมมติว่าถ้าจะกันเป็นตึกสงฆ์ชั้นข้างบนอาจจะเป็นตึกสงฆ์ข้างล่างอาจจะเป็นให้บริการคนไข้ทั่วไปครับหลวงตา ก็จะแบ่งได้ ครับ แต่ว่าถ้าตึกสงฆ์ตรงนั้นถ้า เป็นตึกสงฆ์ข้างหลังเลยก็จะเป็น24ห้องครับหลวงตา ตัวนี้ครับ เป็นตึก พัก ผู้ป่วยครับ แต่จะเป็นห้องพิเศษทั้งหมด ครับ
ถ้าอาคารโรงพยาบาลถ้าว่าไอ้นี่มัน ไอ้อาคารที่เราใช้อยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ
ถ้ามันเหลืออยู่เวลาคนป่วยไม่เต็มอย่างนี้นะ
ตอน
เราก็จะไปลงที่อื่นมันก็ได้เวลาที่มันจำเป็นที่ทางโรงพยาบาล
จริงๆก็อยากได้อยู่ครับหลวงตา <laughs> ถ้าพูดถึง
เออ โรงพยาบาล มันจำเป็นคือบางยาที่มากับมีน้อยใช่ไหม
อ๋อครับครับ
โรงพยาบาลมันก็น้อยนะครับ
ครับ
อย่างว่าเขาก็บอกว่ามันมี ประมาณใช้งบประมาณ16 ล้าน ปีนึงก็น่าจะเสร็จ
ครับ อ๋อครับหลวงตา
ประมาณนี้นะถ้าวังยางก็13
ครับ
ล้านก็น่าจะเสร็จ
อ๋อ งบประมาณไม่เยอะนะครับ
ถ้าเราคิดว่าของเรามันยังมันเหลืออยู่คือคนผู้ป่วย ไม่เต็มอย่างนี้นะ
ครับครับ
ว่าอาคารนี้มัน กี่ห้องนะ
อาคารนี้ห้องพิเศษจะ6ห้อง 6ห้องพิเศษครับข้างล่างอีก2เป็น8แล้วก็ตึกให้บริการผู้ป่วยหรือตึกแอดมิดนะครับหลวงตาจะเป็น30เตียงนะครับตึกนี้แล้วก็ตึกข้างล่างอีก15เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งนะครับกำลังทำเป็นไตเทียมครับฟอกไตอะครับหลวงตากำลังทำไตเทียมอยู่ครับตอนนี้ ครับหรือหลวงตาจะเดินชมก่อนไหมครับเพราะว่าตอนนี้ผมปรับปรุงไปเยอะอยู่
ถ้าคิดว่ามันเหลืออยู่เหลือคนป่วยอยู่นี่
อืม
ก็ว่าเราก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่เราก็ไปสงสารคนที่เขา
อ๋อครับครับหลวงตา ก็อยู่ที่หลวงตาพิจารณาเลยครับ <laughs> ของทางโรงพยาบาล
เรามาถามดูก่อนว่า
ครับ
เป็นจริงๆแต่ความจริงก็อยากได้นะว่าเหลือเท่าไหร่เราก็ได้ขอ
ถูก
ความอยากได้มาขอก็คือ ไม่จำเป็น
ครับผม
นี่เราจะบอกเราที่มาถามมีโอกาสมาถามดู
ครับ แต่จริงๆนะโดยความสำคัญของโรงพยาบาลโพนสวรรค์นะครับหลวงตาที่ผมได้ดู ในเรื่องของโครงสร้างและก็สิ่งแวดล้อมภายในโรงพยาบาลนะครับตึกที่เราอยากได้จริงๆนะจะเป็นอาคารสนับสนุนครับที่สนับสนุนก่อนแล้วก็พอขยายเสร็จปุ๊บก็กะว่าเวลาตึกสงฆ์หรือตึก24ยูนิตลงก็จะลงแถวเนี้ยครับตรง3ตึกเนี่ยครับตรงข้างๆเนี้ยก็จะยาวไปเลยครับหลวงตาเพราะว่าผมก็จะย้ายอาคาร ผู้อาคารโรงครัวอาคารซักฟอกจัดการไปอยู่ตรงที่ดินที่หลวงตา บริจาคให้ครับตรงโซนนั้นไปเลยจะจัดเป็นโซนสนับสนุนข้างหลังไปเลยครับหลวงตาที่วางแผนไว้ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตึกให้บริการทั้งหมดครับก็จะอยู่ติดกันครับหลวงตา ที่นั้นไว้ครับ
อย่าง มีไหมที่อำเภอบางยางไหม
วังยางจะไม่มีครับหลวงตาเดี๋ยว ผมเปิดให้ได้ไหมครับขออนุญาตครับหลวงตา
ใน
ในนี้
ขอโทษนะปู่ด้วย
เดี๋ยวผมอ๋อนี่วังยางโอเคครับเดี๋ยวผมเปิดให้ขอรับบริจาค
ขอโทษนะ
เครื่อง อาคารคลินิกโรค
ก็ได้
ทางเดินหายใจ
โอเคเอาวางนี่ก็ได้
อันนี้อาคารคลินิก PCC ที่เพิ่งขอนะครับเดี๋ยวผมดูงบประมาณให้นะครับหลวงตา
อำเภอบางยางใช้งบประมาณ13 ล้าน
อ๋อเพิ่นอยากได้ตึกนี้ PCC
อืมทำไมน้อยจัง ร้าน
ทำไมน้อยจังล้านเดียว
ร้านเอง
หลวงตา
เรา
แม่นบ่ครับ
ก็คิดเรามันใช้13 ล้าน
สามครับ อืม อาคารตรวจรักษาส่งเสริมสุขภาพอันแรกนะครับอันที่สองก็จะเป็น
อ๋อมัน
ARI
ใช่
อันนี้วังยาง
หลังสอง12 ล้านครับ
อ๋อ12 ล้าน
3 ล้านเนาะ
รวมทั้งหมด13 ล้าน
ของบางอย่างครับ
มันมีสองหลังนะครับ
สองหลังครับ
ว่าถามนี้มันใช้ประโยชน์อะไรครับ
ตัวข้างบนใช่ไหมครับจะเป็นหลัง หลังนี้
หลังนี้
หลังนี้ครับ หลังนี้ เข้าไปอย่างนี้ครับก็รวม
เนี่ย
มันเป็นโรงพยาบาลขนาด
อันนี้หลังสอง
ครับแผนครับผม
อ๋อ
มีหลังเดียว
ต้องครั้งแรกเลย
อ๋อฟังก์ชันมันก็จะเป็นเหมือน
พระ
พระสงฆ์ไม่เต็มอย่างเงี้ยเราก็จะกันชั้น2ปิดเลยครับหลวงตาก็จะเป็นโซนของพระสงฆ์ทั้งหมดเลยครับชั้น2ก็จะไม่มีคน
นอนพระสงฆ์ไม่ได้ ไม่มีคน
ข้างไปก็จะมีแค่ข้างล่างครับ
ข้างใน ข้างล่าง
ที่จะเปิดให้บริการแต่ว่าถ้าช่วงนั้นตึกสงฆ์หรือพระสงฆ์อาพาธเยอะอย่างเงี้ยครับเราก็จะปิดตึกเลยเป็นตึกสงฆ์
ปีตึก ที่สอง
ครับที่วางแผนไว้ ครับก็จะเป็น24ห้องยาวเลยครับ <laughs> แต่งบประมาณมันก็จะอยู่ที่47ครับหลวงตา47 ล้านแต่ก็สูงอยู่ครับ ตึกอาพาธ ก็สามารถปรับเป็นนี่นะครับหลวงตารูปแบบให้ดูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ดูแล้วแต่ว่ามันจะไม่ถึงมันยังไม่ได้เปิด
ครับยังไม่ถึงใช่ไหมครับหลวงตาธุรกันดารก็น่าจะวังยางนะครับหลวงตา
หนึ่งใช่
นั่น
ครับเพราะว่าโรงพยาบาลเล็กเขาเพิ่งก่อตั้งโรงพยาบาล ครับยังไม่ถึง5 ปีมั้งครับ
อืม
ประมาณนั้น
อันนี้ได้13 ล้านแล้วแต่ก็คิดว่า1 ปีก็น่าจะจบ
ครับ
ครับ
เหมือนกับตรงนี้ ที่ตรงนี้8 ล้านกว่าเนาะที่เราไปทำที่บ้านสารล็อกบ้านสารล็อกก็
ครับ
800,000กว่าแล้วก็แล้วรวมแล้วก็เป็น9 ล้านแหละ
ครับ
9 ล้านแล้วทีนี้เอาไปทำกาแฟนี้ก็ประมาณล้านหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็เข้าไป ซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์นี่ อยู่ตรงสถานีตำรวจครับ
ครับ
อันนี้150,000
อ๋อครับหลวงตา
ไปซื้อเครื่อง มือทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลสกลนครครับ5 ล้าน
ครับ
ครับบอกเข้าไปก็ที่ว่า13 ล้านนี้ก็น่าจะ10
ของ
ครับของบางอย่าง
วังยาง
ครับ
อ๋อครับครับหลวงตา
ถ้าเสร็จแล้วถ้าที่อื่นแล้วมันเดือดร้อนถ้ายังไม่ตายนะให้ยังไม่สิ้นไว้
ยังนะครับ
ครับยังครับหลวงตา
ยังครับยัง
หลวงตาต้องอายุยืนกว่านี้
ช่วย เหลือที่อื่นเป็นเมตตาคนอื่น
ครับ ทำบุญ ครับ
ครับ
ต้องอยู่
อยู่เมตตาลูกหลานก่อน
ครับ
คือการโรงพยาบาลแล้วก็ที่เหลือส่วนเราแล้วก็มีส่วนได้แล้วเนาะ
ครับ
คือกินก็ได้ไม้แล้วครับ เราก็พออยู่ได้แล้วครับที่ว่าแต่ว่าเรามาพูดมาคุยกันให้เข้าใจกันก่อนทำไมไปสร้างที่อื่น
ครับ อ๋อครับ
ทำไมไม่สร้างที่บ้านของตัวเอง
อ๋อไม่
ครับครับ
เพราะว่าเราพออยู่ได้แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น
นะครับ
ครับ
บ้าง
ครับ
แล้วก็มีความเมตตาคนอื่นบ้าง
ครับ
ท่านก็คนแล้วก็คน
ครับ
ครับผม
เมตตากัน คิดอย่างนั้นนะว่าวันนี้ว่า อ๋อ อันนั้นเนาะแต่เลิศเนาะ
ครับ
ว่าแต่เรียนมาที่เราไม่ได้ยินมา เลิศตลอด
อ๋อล่าสุดผมเพิ่งเชิญเพื่อนมา
ทั้งโลกเลยเนาะ
ล่าสุดผมเพิ่งเชิญเพื่อนมาประชุมเรื่องของรับที่ดินนะครับเพราะว่าเพื่อนเป็นคณะกรรมการรับบริจาคเงินโรงพยาบาลก็คือเป็นเงินบริจาคภายในโรงพยาบาลนะครับผมก็เพิ่งนัดเพื่อนมาประชุมแล้วก็มีการประชุมเรื่องวาระที่หลวงตามอบที่ดินทั้งหมดให้เพราะว่าผมต้องใช้รายงานการประชุมตรงนั้นนะครับรับรองแล้วก็ผมก็ไปทำครับผมตอนนี้ผมกำลังดำเนินการอยู่นะครับหลวงตาก็คาดว่าจะแล้วเสร็จเร็วๆนี้นะครับที่ดินก็จะเป็นที่ดินโรงพยาบาลโพนสวรรค์ทั้งหมด
ให้ไปได้นะ แต่อันนั้นแล้วจะทำอย่างไรก็แล้วแต่
ครับ
ที่เราได้มาแล้วเอาไปทำไร่ทำสวนไม่ใช่
อ๋อไม่ครับมี มีเดี๋ยว
อันนี้สร้างขึ้นมาแล้วก็จะมาอยู่มา อาจจะเป็นบ้านเป็นเรือนไม่ใช่
ครับ
เอาให้แก่สังคมนะครับ
ครับ
มันขึ้นมาแล้ว จะเป็นประโยชน์
ก็เดี๋ยวผมให้ทางของกระทรวงนะครับเขาออกแบบทั้งหมดออกแบบแปลนวางทั้งหมดว่าปีนี้จะได้ตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้ลงในพื้นที่ดินตรงนี้ครับแล้วผมก็จะเอาขึ้นให้ประชาชนรับทราบเหมือนกันครับว่าแผน service plan ของโรงพยาบาลจากนี้ไปเราจะมีตึกอะไรขึ้นบ้างก็อยู่ที่ว่างบประมาณจะจัดสรรมาอีกทีนึงนะครับหลวงตามันก็จะเป็นแบบ ตึกนี้จะขึ้นตึกนี้จะขึ้นตึกนี้จะขึ้นมันก็จะเรียงตามปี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 ไปครับหลวงตา
คือที่ท่านขอมา6รายการเนาะ
ครับหกรายการ
6 รายการนั้นตามที่ว่าถ้าเอาไปหมดเลยที่ว่าบางทีอาชีพเรามัน บุญบารมีเราไม่ เชื่อเราหายใจนะครับแต่ว่ามันจะค้างคาอยู่
อ๋อครับ
ตามที่ว่าอยากจะเอาเป็นชิ้นส่วนออกไป
ครับ
มาตัดออกไปว่าจะเอาอาคารคนไข้พิเศษ24ห้องนี้ก่อน
ครับ
การท่านทำเป็นโครงการออกมา
ครับ
เอาเตรียมไว้ถ้าเผื่อว่า มันจำเป็นแล้ว
ครับครับ จริงๆก็
เรา
อยาก
ในแต่ละอย่าง
จริงๆก็จะมีตัวเลือกอยู่ครับหลวงตาสมมติว่าถ้าหลวงตาบอกอ๋ออยากทำให้เสร็จปีหนึ่งก็จะมี5 ล้าน7 ล้านเป็นตึกอะครับหลวงตาจะซอยๆเล็กๆลงไปอยู่ครับ ตัวนี้ครับจะมี3รายการตัวนี้ครับที่มัน จะวงเงินไม่เยอะครับหลวงตา จะไม่ถึง10 ล้านครับ <laughs> มีให้เลือกครับ <laughs> เพราะว่าผมมันมีให้เลือกเยอะ
คือ มันน้อยเพราะว่าเราไม่จำเป็นมันก็
เออ
สร้างขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช้ประโยชน์ไม่ได้
ครับ
เราไม่ใช้
เป็นเครื่องมือก็ได้
ไม่
อ๋อเป็นเครื่องมือเหรอครับหลวงตาอ๋อ
เครื่องมือที่ราคาไม่เยอะมาก
ถ้างบประมาณมันน้อยสร้างขึ้นมาแล้วประโยชน์มันไม่เกิดนะครับมันไม่
ครับ
ตรงนี้จะค่อนข้างที่จะใช้จำเป็นมากอยู่ครับหลวงตา
เครื่องไม้เครื่องมือ
ในตึกของโรงอาหารนะครับโรงอาหารก็คือเป็นจุดที่ทำกับข้าวให้คนไข้ทั้งหมดของโรงพยาบาลเลยครับ
เออ เออ
ตึก ทำอาหารครับ
ตอนนี้ไปทำอยู่ที่ไหน
ตอนนี้มันจะตอนนี้ผมเพิ่งปรับปรุงทำสีไปแล้วก็ปรับปรุงไปครับก็จะอยู่ตรงนี้มันก็จะแคบๆนิดนึงนะครับหลวงตาแต่ถ้าจะให้เป็นสัดส่วนมันจะต้องเป็นตึกของมันแล้วก็จะถูก สุขาลักษณะไปเลยครับหลวงตาแยกเป็นอีกตึกหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็จะสวยไปเลยครับหลวงตา
ครับ
ครับ
พูดกันคุยกันมาบางทีนะมันน่าจะเกิน
ครับ
มีให้เลือกครับหลวงตา
เตะ
ว่าแต่เลือกไปแล้วใช่ไหม
พันติดเลยหัน
แต่ของพวกผมอะถ้าเกิดหลวงตาอยากจริงๆนะครับใจผมอยากจริงๆ ใจของผมอยากจริงๆนี่คืออันนี้ครับหลวงตาคือตึกสงฆ์ นี่ผมอยากได้จริงๆแต่อันตรงเนี้ยแล้วแต่ว่าจะได้ไหมแต่มัน
แต่มันก็ แต่
40 70 เนาะ
แค่แต่มันแพงมากจริงๆครับเดี๋ยวผมก็จะขอทางกระทรวงไปอยู่ถ้ากระทรวงได้ก็ได้ครับแต่ถ้ากระทรวงก็ยังไม่ให้ก็
ครับ
ก็ตอนนี้ list ที่นำเสนอหลวงตาไปเนี่ยครับส่วนหนึ่งเราก็จะขอในงบประมาณไปอยู่ครับหลวงตาในแผนงบประมาณขอนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะโดนตัดหรือเปล่า
สมทบ สมทบกันนะครับ
ใช่
บางทีก็แล้วแต่นโยบายนะครับของรัฐบาลอย่างเงี้ยครับ
ที่นั่งตรงนี้กันมาก็เดินกันไปเดินกันมา
แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าหลวงตาสร้างได้เสร็จปุ๊บผมก็จะ ไม่ได้ขอใน service plan ไปหลายปีแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นขอตึกใหม่เนื่องจาก ทางหลวงตาได้ มอบให้ทางโรงพยาบาลแล้วเราก็จะเปลี่ยนตึกใหม่
ครับ
อย่างนี้นะครับหลวงตา ถ้าได้ตึกตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปตัดในงบประมาณแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนเป็นตึกใหม่ไปแทนอย่างนี้นะครับ <laughs> มีสองแผนครับหลวงตาครับ อ๋อของ
ก็น่าปีเดียวมันก็น่าจะเสร็จเอง
ครับ
อ๋อปีเดียวน่าจะเสร็จ
ที่รายการไม่ได้จะใช้ก็น่าจะสงสาร
ครับปีถ้าปีเลย
อ๋ออาคารควบคุมออกซิเจน pipeline ครับครับไม่เยอะครับหลวงตาถ้าอย่างนี้ของเพื่อน ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นห้องพิเศษ12เตียง อันนี้อาคาร pipeline อ๋อ ครับ
ยาก
ก็ถ้าของถ้าเปรียบเทียบโรงพยาบาลชุมชนนะครับหลวงตาเพื่อให้หลวงตาง่ายๆในการตัดสินใจเนาะถ้าเปรียบเทียบในโรงพยาบาลชุมชนในระดับเดียวกัน30เตียงเหมือนกันนะครับโรงพยาบาลโพนสวรรค์เนี่ยก็จะอยู่ในระดับประมาณ 70% ความเจริญที่มากกว่าเพื่อนนะครับส่วนไล่ลงเป็น step ลำดับลงไปก็จะเป็นวังยางเนี่ยน่าจะประมาณ 30% เพราะว่าเพิ่งเริ่มก่อตั้ง ครับถ้าเทียบถึง100นะครับเขาก็เพิ่งเริ่มให้บริการนะครับ
ครับ
ส่วนต่อไปก็จะเป็นนาว่าเนี่ยก็เขาก็ยังเป็นตึกเก่าอยู่นะครับเป็นตึกเหมือนข้างหลังนี่ครับตึกให้บริการครับผมก็จะเป็นตึกคู่กันแบบนั้นครับของเขามีแค่นั้นเขาไม่มีตึกหลักแบบนี้ครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับหลวงตา
คือเราตอนนี้คือเมื่อก่อนเรามันอยู่ระดับ 70% เนาะ 70%
ใช่ครับถ้าเปรียบเทียบความเจริญแล้วของเราก็จะสูงกว่าเพื่อนครับในระดับ30เตียงเหมือนกันคือโรงพยาบาลชุมชนเหมือนกันนะครับของเราก็จะค่อนข้างที่จะเจริญกว่าครับเพราะว่าเรามีตึกหลังนี้ให้บริการเป็นหลักครับหลวงตา ครับ <laughs> ถ้าเทียบกับเพื่อนนะครับหลวงตา แต่ว่าก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับหลวงตาที่เป็นแผนพัฒนาต่อของโรงพยาบาล
กี่แสน
97,000ครับหลวงตา
มีโครงการ
อ๋อตัวนี้ไม่ได้มีดำเนินการครับเพราะว่าเพิ่งมาเริ่มพัฒนา
ไม่มีไม่มีเรา คือในความหมายครับหลวงตา
อ่า
คือว่ามันจะลดค่าไฟลงไปได้เยอะแล้วก็อายุ
ใช่ครับ
ดีดีดีเลยนะ
มันอายุมันจะ20 ปี 20
25 ปี
25 ปี
25 ปี
ครับ
คุ้มอยู่ปู่
คุ้ม
400,000กว่าบาทเอาได้25ปีว่ะ
ครับ ครับ
เออ
คุ้มอันนี้คือคุ้มจริงๆครับถ้า
เป็นไปได้สูงปู่
อันนี้
เทียบเฉพาะค่าไฟนะครับ
อันนี้คือลดได้เลยครับต่อเดือนหลังจากติดก็ประมาณเดือนละประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท ลดค่าใช้จ่ายลงเลยครับหลวงตา
ค่าไฟ
ค่าไฟครับลดเลย
ลดค่าไฟ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มปรับกันครับ ตอนนี้
อันนี้ฝากพิจารณาให้
ราชการซื้อ มันจะมีภาษีแวตนะครับคือคูณไปอีก 7% นะครับคือที่เขาจะหักเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มไว้ ครับก็อาจจะลดลงไปอีกในราคาที่เราซื้อเป็นเงินสดหรือเงินบริจาคประมาณนี้ครับหลวงตาน่าจะไม่ถึง 490,000 ครับ
มันกี่อาจารย์กี่ ราคาเท่าไหร่ก่อน
490,000 ประมาณครับ
490,000
ครับ
เรา
ครับ อันนี้จะได้ผลเร็วมากเลยครับ
ใช้กี่อันนะ
จริงๆตั้งไว้100กิโลวัตต์ครับตอนนี้โรงพยาบาลเพิ่งทำไปอยู่20เหลืออีกประมาณ4ชุดครับ4ชุดก็ชุดละประมาณ500,000ก็คือประมาณ 490,000
ค่อยๆทำไป
แต่ว่าค่อยๆทำครับ
ไม่ต้องรีบก็ได้
เราจะเพิ่มทีละ20ครับประมาณ 490,000ครับหลวงตาเท่าที่เงินโรงพยาบาลพอขยับได้
พอขยับได้
ครับไม่ได้ตุ้มทีเดียวเพราะว่าถ้าตุ้มทีเดียวมันจะอยู่ประมาณ3ล้านครับ100กิโลวัตต์
ไม่ได้ มันแพงเกินไป
มันแพงไป
อ๋อค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆครับ
ก็เลยขยายทีละ20ครับหลวงตาทีละ 490,000
อ๋อ ครับ
เพราะว่าตรงนี้มันขยายได้ครับ
อ๋อ
ไปเรื่อย
ครับ
6 ปีเราก็ได้ทุนคืนแล้ว
อ่า
ๆครับ
ที่เหลือก็กำไร15 ปี
น่าสนใจอยู่ตัวนี้ปู่
ลองเอาไหมนะ
เป็นตาให้อยู่ผมก็ว่าโป้มันเป็นลดคอสในค่าใช้จ่าย
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
หลายอย่าง เราสามารถเอาเงินตัวที่เหลือนะไปทำอย่างอื่นได้
นี่ถ้าว่ามันจำเป็นมันจำเป็นจริงๆ
ครับ
ให้ท่านทำโครงการมา
ครับ
ขอแล้วเวลาเงินมาให้ก็จะได้มีที่อ้างอิงว่าเออ
ได้ครับหลวงตา
มีโครงการอันนี้เอาไปใช้จ่ายอันนี้
ครับ
แล้วก็มีคนเซ็นรับรองมา
ได้ครับ
รับรองโครงการมา
เพราะว่าโดยปกติถ้าติดตรงนี้นะครับบาลติดตั้งอนุญาตการไฟฟ้านะครับที่จะต้องติดตั้งส่วนร่วมนะครับที่อยู่ในลิสต์ที่เขาต้องดำเนินการนะครับผู้ขายนะครับหลวงตาครับเพราะว่าอันนี้โรงพยาบาลเพิ่งติดไป20ครับเพราะว่ายังขาดอีกประมาณ80
เราได้จริงก็เลย
ลดได้จริงครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งเช็คไปครับเดือนนี้เนี่ยสิ้นเดือนมาเนี่ยผมกำลังจะดูอยู่ว่าค่าไฟมันจะลดลงเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยลดลงไปประมาณ10,000ครับ
อืม
ถ้าลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงได้ก็ถ้าตกเดือนละประมาณ 2-3 หมื่นเนี่ย ค่าไฟโรงพยาบาลตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 350,000 ถึง 380,000 ตอนเมษาก็จะขึ้นเกือบถึง 400,000 ต่อเดือนครับ
ค่าไฟ
ครับ
อากาศร้อน
ค่าไฟ
ถ้าเรามีอันนี้มาช่วยแล้ว
อากาศร้อน
มันจะลดลงค่าไฟ
ถ้าติด100กิโลวัตต์ ตอนนี้ติด20มันลดไป10,000นะครับ แต่ว่าถ้าติดถึง100มันก็จะลดประมาณ 5-8 หมื่นต่อเดือนถึงแสน
เกือบแสนนะปู่
ครับ ลดเงินค่าไฟลงครับ
ถ้าติดแล้วหมด ครับ
ครับ ครับ 500กิโลวัตต์นะครับ
ครับ
เอาเป็นโครงการมาเขียนเป็นโครงการมาเลย
ครับเขียนเลยนะครับ
ได้ครับ
อันนี้เขียนเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเอา
เพราะมันไม่เยอะไม่
ใบเสนอแล้วเขาจะเป็นผู้ร่วมบริจาคด้วยเราราคามันอาจจะลดลงอีกครับ
ร่วมทำบุญด้วยนะ
มันก็จะลดลงไปอีกครับหลวงตา
ครับ
ทำเป็นโครงการมาเลยแต่ว่าเวลาเราจ่ายกันไปแล้วเวลาญาติโยมถามมาว่าเงินเราไปไหนที่บริจาคมาแล้วหลวงตาก็จะได้อ้างเหมือนกัน
ครับ อ๋อ
ได้ครับได้
ใช่ไหม
เดี๋ยวตอนหลวงตามอบผมจะถ่ายภาพให้และก็ติดให้แล้วก็ ทำรายงานให้ด้วยครับ ให้หมด
ถ้าตัวอื่นหลวงตาฟังแล้วว่าไอ้มันก็ไม่จำเป็น ถ้าจำเป็นก็ว่าจำเป็นแต่ว่ามันก็อันนี้เรามี อาคารตรงนี้
ครับ
ครับ
ช่วยเหลือตรงนี้
ครับ
เราไปบอกว่า อันนี้ไม่แห่งใดที่หนึ่ง มาคล้ายๆกับว่ามาบอกเนาะมาบอกว่า ตอนนี้ว่าเราค้นหาว่าคนที่มันจำเป็นมาก เพราะว่า ยัง ไม่มีแรง เนาะโอ้ยแรงเนาะที่ยัง
ขอให้ใช่
มี
ให้วันนี้ให้โยมหมอเพิ่นตรวจหน่อยไหมครับหรือว่าไม่ต้อง
บางอย่าง
ให้โยมหมอตรวจร่างกายหน่อยไหมครับ
ไม่ตรวจครับ
ครับ
ไป
ตรวจเบิ่งนี่เด้บ่ได้ตรวจหรอก บ่ได้หมอมาตรวจเลยหรอก
ไม่บอก
เอาเลย
<laughs>